และหลังจากใช้สิทธิ์กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ สิ่งที่ต้องลุ้นตามกันมาก็คือผลคะแนน ผลคะแนนจะออกมาเป็นในทิศทางไหนอันนี้ลุ้นกันแน่นอนนะคะ กกต.เองก็เร่งเตรียมความพร้อมเพื่อให้การเลือกตั้งผ่านไปอย่างราบรื่น แล้ววันนี้ก็ร่วมหารือแล้วก็ซักซ้อมการเชื่อมต่อระบบ อี ซี ที Report เพื่อจะนำเสนอผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ซึ่งคาดว่าประมาณสัก ห้าทุ่มก็น่าจะทราบผลกันได้ค่ะนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เชิญสื่อมวลชน ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ผู้แทนสถาบันส่งเสริมการวิเคราะห์และบริหารข้อมูลขนาดใหญ่ภาครัฐ และผู้แทนบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ร่วมหารือซักซ้อมการเชื่อมต่อระบบผลคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อนำเสนอรายงานผลคะแนนได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหลักๆแล้วนะคะ สามารถติดตามการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้ เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ สำหรับของทางกกต.เนี่ยนะคะ ก็จะผ่าน สาม ช่องทาง ช่องทางแรกเว็บไซต์รายงานผลคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที รีพอร์ต ดอท คอม ค่ะแล้วก็ที่เว็บไซต์ของกกต. ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช อีกหนึ่งช่องทางคือสถานีโทรทัศน์ช่องทางต่างๆ จะมีการเชื่อมโยงการรายงานผลคะแนนจากสำนักงานกกต.ผ่าน Google Share Drive เพื่อนำไปเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะสามารถรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการจนครบถ้วนทุกเขต ภายในเวลา ห้าทุ่มของวันเลือกตั้งค่ะคุณแสวงบอกว่าการนับคะแนนมีความโปร่งใสตรวจสอบได้แน่นอนนะคะ มีเจ้าหน้าที่ เก้า คนที่จะทำหน้าที่บันทึกคะแนนลงในระบบ และมั่นใจว่าการรายงานผลรวดเร็ว ถูกต้องแม่นยำกว่าการรายงานผลแบบเดิมค่ะ
ใบนี้เพื่อแสดงถึงความโปร่งใส เราก็จะปิดไว้มีมีสามสำเนา ใบแรกปิดหน้าหน่วย ทุกคนสามารถถ่ายรูปได้เลย ถ้าปิดทุกก็ถ่ายรูปได้เลย จากนั้นแหละครับใบนี้ครับจะไปเป็นเข้ามาในระบบ อี ซี ที Report คะแนนของใบนี้ครับจะเข้ามาในระบบ อี ซี ที Report แล้วก็อีกสำเนาหนึ่งก็คือเอาไปลงในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้พรรคหรือประชาชนได้ดูว่าคะแนนที่เรารวมเนี่ยมันตรงกับที่อยู่ในติดหน้าหน่วยกับที่อยู่ในคอมพิวเตอร์หรือไม่เพื่อเป็นการยันกันนะครับ ก็ท่านจะเห็นซึ่งเราเพิ่งทำครั้งแรกในการเลือกตั้งครั้งนี้ ว่าเราไม่ต้องไปดูว่าคณะกรรมการที่รวมคะแนนของผม รวมอะไรเข้าไปในนั้น เพราะว่ามันมีสองใบยันกันอยู่แล้ว ถ้าคะแนนถ้าคะแนนที่ติดหน้าหน่วย วินาทีแรกที่ติดหน้าหน่วย คือกรอกจากใบขีดคะแนนเสร็จติดหน้าหน่วย นั่นคือสิ่งที่เราเอาไปรวมเป็นคะแนนในระบบ อี ซี ที Report แล้วก็สำเนาแผ่นหนึ่งของของที่ติดหน้าหน่วย จะลงคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ เพื่อยืนยันว่าสองใบเนี่ยเหมือนกัน
สำหรับระบบรายงานผลคะแนนทางเว็บไซต์ อี ซี ที Report ก็ออกแบบมาสามารถรองรับการเข้าเยี่ยมชมจากประชาชนพร้อมๆกันได้เนี่ยนะคะ คือ หนึ่ง วิก็คือ หนึ่ง ล้าน user ไม่มีปัญหาระบบเว็บล่มค่ะ